สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถครอบครัวน่าใช้ หนึ่ง คัน คันนี้ Toyota Fortuner ปี สองพันสิบสอง มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือความเอกสารครบสภาพสวยเกรด A ใครหาใช้งานนะครับ ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย โดยประมาณผ่อน หก ปี สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เครื่องเบนซิน สองพันเจ็ด เบนซินตัวท็อป เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้า ภายในกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะครับรถสวยมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ใครสนใจชมเช็คทดลองขับมีนบุรีกรุงเทพ มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย รถมือเดียวป้ายแดง ไมล์ประมาณ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ สภาพสวยๆ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ คันนี้แจ้งมาว่าเคยติดแก๊สเมื่อนานมาแล้วนะครับ ถอดออกไปแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ขับได้ปกติระบบไฟระบบเครื่องสมบูรณ์ ขับได้ทั่วไทย ขับได้สบายใจ เปิดราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจชมเช็คทดลองขับมีนบุรี บริการจัดส่งทั่วไทย เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดให้ที่บ้านหรือที่ทำงาน รถสภาพโดยรวมสวย เป็นที่รู้กันนะครับ Fortuner สุดฮิตแน่นอน คันนี้ สามแสน โดยประมาณ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เบาะแถวสองแถวสามพับได้ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ดูแลง่ายอะไร หาได้สบายใจแน่นอนนะครับ สำหรับ Toyota ก็เป็นตัวเลือกเลยนะครับ สนใจชมเช็คทดลองขับตามแจ้งนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางก็มีบริการจัดส่ง หรือท่านจะจัดไฟแนนซ์เราก็จัดให้ที่บ้านนะครับ ก็สนใจสอบถามในรายละเอียดเพิ่มเติม รูปก็ขอมาได้เลยนะครับ ติดต่อไลน์มีไลน์ให้นะครับ ตามเบอร์นี้ แล้วก็อยากได้ข้อมูลนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด คลิกที่ชื่อคลิปก็จะมีรายละเอียดนะครับ เบื้องต้นที่ผมนำเสนอก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนรายละเอียดเต็มๆก็จะอยู่ตรงที่คลิก ตรงชื่อคลิปก็จะมีรายละเอียดนะฮะ เป็นตัวเลือกเลยนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ สวยสุดๆ ชมเช็คทดลองขับมีนบุรี จัดส่งทั่วไทย บอกคนขับปรับไฟฟ้า สวยสมบูรณ์ แจ้งตรงแจ้งชัดนะครับ ไม่มีหมก ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ คันนี้เคยติดแก๊ส ถอดออกนานแล้วนะครับ ไม่มีผลต่อเกียร์และเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ รุ่นนี้ทนมากๆ อะไหล่เยอะ ที่สำคัญถึงจะวิ่งมาเยอะๆนะครับ ยกตัวอย่างแท็กซี่วิ่งกัน หกเจ็ด แสนโลก็ยังใช้งานได้ปกติ ถอดแก๊สออกก็ใช้งานได้ คันนี้เป็นรถบ้าน ไม่ใช่อดีตแท็กซี่หรือใดๆทั้งสิ้น เคยติดแก๊สถอดออกเมื่อนานมาแล้ว ไมล์แท้การันตีไปเลย สองแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ดูแลศูนย์ ดูแลดี สภาพดี ฝากไว้พิจารณา สนใจชมเช็คทดลองขับ มีนบุรี ผ่อนก็ได้สดก็ดี สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้คุ้มหรือไม่จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่า ก็ชมดูได้ และคันนี้ก็คือไม่เคยชนเลย มือเดียวป้ายแดงขับสอง รถสมบูรณ์สวยๆ ปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองจุดเจ็ด ออโต้ตัว วี ตัวท็อป สภาพพร้อมเอกสารครบ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจดูได้ครับ ไมล์นี่ครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร ไมล์นี้นะครับ แท้ๆ การันตี ฝากด้วยนะครับ